ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่ปูได้ ส่งไฟล์รายงานพิสูจน์ ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ตามงบแสดงฐานะการเงินนะคะปี64ตามว2155นะคะ ที่กรมได้ออกหนังสือไปนะคะ ก็นะคะสำหรับ รายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมตัวนี้นะคะ คนที่ยังไม่ปิดงบนะคะไม่ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่ายอดเงินพวกนี้เราต้องเอามาจากการที่เราปิดงบประจำปีไปแล้วนะคะ ก็ มาดูเลยนะคะก็คือหลังจากที่ พี่ปูได้แจกไฟล์ตัวอย่างไป แล้วบางคนก็ไม่เข้าใจที่มาของมันว่ามาจากไหนนะคะ ก็ยอดเงินสดเงินฝากธนาคารและเงินฝากกระทรวงการคลังตัวนี้นะคะ ก็มาจากไหนอะก็มาจาก รายงานสถานะคงเหลือประจำวันของเรานะคะ ก็ณ 30 กันยา 64 ตัวนี้นะคะ เอามาเลยนะคะ ยอด เงินฝากธนาคารยกไปนะคะ ถ้ามีเงินสดเราก็เอามาใส่นะคะ เงินฝากกระทรวงการคลังตัวนี้ 55 ล้านนะคะตามตัวอย่าง 163,000 นะคะ 562 บาท 9 สตางค์ค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนหนี้สินณ 30 กันยายน 2564 นะคะ ตัวนี้ 1,597,000 นะคะ กว้างๆนะคะ ตัวนี้312 บาทนะคะ59 สตางค์ ตัวนี้มาจากไหนนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาจากที่เรา งบแสดงฐานะการเงินของเราประจำปีงบประมาณ64หลังจากที่เรากดปิดบัญชีประจำปีไปแล้ว เพราะนั้นถ้าใครที่ยังไม่กดปิดบัญชีประจำปี ยังไม่ต้องรีบทำนะคะนะเพราะว่ามันยังไม่สามารถเอายอดตัวนี้มาได้นะคะ ก็มาจากตัวนี้นะคะ ก็ดึงมาจากข้อมูล งบแสดงฐานะการเงินนะคะ30 กันยายน64นะคะ ก็ สำหรับของพี่ปูก็ได้ปิดงบไปแล้วเนาะมันก็ หรือว่านะคะ ตัวนี้หมวดหนี้สินนะคะ ตัวนี้ นะคะ เราก็ดึงมาจากตัวนี้ได้เลยนะคะ รวมหนี้สินนะคะ 1,597,312 บาท19 สตางค์นะคะ ตัวนี้นะ มันเอาข้อมูลมาจากรายงานงบแสดงฐานะการเงินประจำปีประมาณ64นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ปิดนะคะ ก็ไม่ต้องรีบทำตอนนี้ก็แค่เปลี่ยนวิธีนะคะ ปิดงบปีไปก่อนนะคะ แล้วมันก็จะไม่รวมนะคะก็ตัวนี้เราได้เงินฝากธนาคารมาแล้วเราก็หักหนี้สินออกทำไมเราต้องหักออกเพราะว่าในยอดเงินฝากธนาคาร55ล้านกว่าเนี่ย มันมีเงินส่วนที่เป็นเงินรับฝากประกันสัญญาต่างๆนะคะหรือว่าเงินทุนเศรษฐกิจชุมชนพวกนี้นะคะรวมอยู่ด้วยนะคะเราก็เลยต้องหักออกนะคะ นะคะแล้วก็ ยกเว้นนะคะพวกรายได้ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีนะอยู่ในงบแสดงฐานะเราไม่นำมารวมนะคะไม่นำมาคิดตัวเนี้ยไม่นำมาคิด หักหนี้สินตัวเนี้ย ก็อะไรบ้างก็รายได้สัญญารายได้ตามสัญญาเช่า การเงินนะคะรอการรับรู้ระยะสั้นตัวนี้นะคะ แล้วก็รายได้รอการรับรู้ระยะสั้นระยะยาวตัวนี้นะคะเราไม่นำมาคิดนะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็เงินทุนสำรองณ30 กันยายน 2564 ตัวนี้17ล้านนะคะ404,511 บาท14 สตางค์ตัวนี้นะคะก็มาจากงบแสดงฐานะการเงินนะคะหลังจากที่เรากดปิดประจำปีไปแล้วนะคะเพราะนั้นใครที่ยังไม่กดปิดนะคะยังไม่ต้องทำนะคะตัวนี้เนาะ ค่ะ นะคะมันก็มาจากตัวนี้นั่นเองนะคะก็มาจากงบแสดงฐานะการเงินของเรานั่นแหละนะคะที่เราปิดบัญชีไปแล้วนะคะก็มาจากตัวนี้เลยนะคะเงินทุนสำรองนะคะ17 ล้านที่ระบบดึงไปให้เรานะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ หักเงินทุนสำรองสะสมไปนะคะตัวนี้ นะก็เอามาจากงบแสดงฐานะการเงินนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็คือตัวนี้เนาะเราก็หักออก นะคะหักออกนะคะก็ได้เท่าไหร่นะคะก็รวมกันไปนะคะยอดที่หักออก19ล้านนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับเทศบาลนะคะอาจจะมีเงินกู้ระยะยาวพวกนี้นะคะก็เราก็ไปดูจาก งบแสดงฐานะการเงินนั่นแหละนะคะแต่ของพี่ปูไม่มีเนาะตัวนี้ทำไมต้องบวกนะคะเพราะว่า เงินกู้นะคะเทศบาลต้องตั้งข้อบัญญัติชดใช้ ไปแล้วนะคะนะ ตัวนี้มันก็รวมอยู่แล้วนะคะก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเรานำไปรวมอีกนะคะ มันทำให้ยอด เงินสะสมของเรายิ่งน้อยไปนะคะตัวนี้เราได้ตั้งงบประมาณชดใช้ไปแล้วเราก็เลยบวกกลับเข้าไปนะคะสำหรับใครที่มีเงินกู้ระยะยาวนะคะ เราก็จะได้คงเหลือยอดเงินสะสมณ30 กันยายน64มาเท่านี้นะคะหักออกรวมกันเป็น36ล้านนะคะ แล้วเราต้องมาหักอะไรอีกบ้างนะคะ หักรายงานการเงินนะคะและขยาย เวลาเบิกจ่ายเงินที่ไม่ก่อหนี้ผูกพันนะคะเฉพาะรายการที่เรายังไม่ตรวจรับเพื่อตั้งหนี้นะคะก็พวกค่าจ้างยามพวกนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันผูกพันมาตามสัญญาพวกนี้ เราต้องหักออกก่อนนะคะตัวนี้ก็มาจากไหนนะคะก็มาจาก ภาระผูกพันนะคะ หารายงานการประจำปีนะคะ มันก็คือยอดการเงินก่อนหนี้ไม่ก่อหนี้นั่นเองนะคะตัวนี้ นะคะ นะคะมันก็มาจากหมายเลข17นะคะแล้วต่อของพี่ก็คือภาระผูกพันนะคะ นะคะก็มาจากตัวนี้เลยดึงไปเลยนะคะตัวนี้การเงินไม่ก่อหนี้ปัจจุบันการเงินก่อหนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีจ่ายขาดสะสมนะคะที่ได้ของมันไปนะคะและยังไม่เบิกจ่ายของ BOC เนี่ยนะคะ เนาะ เราก็มาหักออกนะคะที่ยังไม่เบิกจ่ายนะคะตัวนี้ <coughs> นะยอดข้างบนก่อนเนาะตัวนี้เราก็มาออกหักออกรายการการเงินก่อนหนี้ไม่ก่อนหนี้ตามกับ BOC รวมกันได้เท่านี้นะคะ แล้วก็เงินสะสมหรือว่าเงินทุนสำรองสะสมนะคะทั้งที่ไม่ก่อหนี้และก็ที่ก่อหนี้แล้วแต่ไม่รวมรายการที่เราตั้งหนี้เอาไว้แล้วนะคะตัวนี้ก็2.8 ล้านนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมมีข้อผูกพันในสัญญาจะซื้อขายที่ดินไหมถ้าไม่มีนะคะก็รวมเท่านี้เราก็มาหักออกนะคะหาเงินสะสมเพราะเราต้องจ่ายไปแล้วล่ะนะคะทีนี้เราก็ได้ ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้30กันยายน64นะคะก็เท่ากับ ข้อ1เป็นเหลือ27ล้านนะคะ 556,468 บาท46 สตางค์ค่ะตัวนี้ ทีนี้ยังไงต่อตอนนี้เราได้แล้วนะคะ ยอดเงินนะคะ เงินสะสม นะคะตัวนี้ไปไหนนะคะตัวนี้เราไปกรอกในรายงานสถิติการคลังนะคะตัวนี้เอาพิสูจน์ยอดตัวนี้แหละที่ทำตามกันมาว่าตัวไหนตัวนี้เนาะกรมก็บอกว่าตัวนี้แหละ ไปกรอกในรายงานสถิติการคลังของเราที่ยอดเงินสะสม สิ้นปีเท่าไหร่นะคะก็ไปกรอกตัวนี้นะคะไปกรอกได้เลยเพราะว่า รายงานสถิติการคลังนะคะ เขายังยึดตามระบบงบประมาณนะเราก็ไปกรอกตัวนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะรายงานพิสูจน์ยอดสะสมที่ปี65นี่แหละผู้บริหารต้องการนะคะที่จะไปจ่ายขาดหรือว่าเราต้องไปจ่ายขาดค่าใช้จ่ายโควิดนะคะสถานการณ์ของเราตอนนี้เราก็ ตัวนี้วงเล็บ1นะคะ ก็เท่ากับวงเล็บ2นะคะเราก็ดึงมานะคะเราก็มาดูว่าที่เราจะใช้ได้จริงๆเท่าไหร่ที่จะเบิกจ่ายในปี65นี่แหละเงินตัวนี้ แล้วก็ยอดตัวนี้ก็คือมาจาก30 กันยาเนาะ แล้วเราก็มาหักสำรองตามระเบียบ เท่าไหร่ก็ไปดูระเบียบการเงินของเรานะคะก็หัก ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร ไป 3 เดือนนะคะแล้วก็หัก สำรองยายนะคะไว้เพื่อยามฉุกเฉินสาธารณภัยอีก 10% ของข้อบัญญัติรายจ่ายประจำปีอ่ะเราก็ไปดูนะคะตัวนี้ว่า <coughs> ถ้าเกิดเราจะใช้เนาะปี65สมมตินะคะเท่าไหร่ก็ไปคำนวณดูแล้วก็ กองคลังนะคะอาจจะมองว่า ต้องการเงิน ไว้เพิ่มเติมอีกไหมนะคะตัวนี้ก็ไปดูนะคะนะแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของ <coughs> กันยานะคะก็คือสำหรับปี64เนาะตัวนี้เป็นปี64สมมติ พิสูจน์มาอีกว่าเท่าไหร่ที่จะจ่ายได้ในปี65นะคะก็ตัวนี้ก็ไปคิดมาเรทจาก ข้อบัญญัติปี64ก่อนนะคะทีนี้ มีเงินสะสมไหมที่ว่าจะจ่ายแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจ่ายปี65เนี่ย เราก็ต้องไปดูว่าปี65ที่มีเงินสะสมที่อนุมัติแล้วนะคะที่ยังไม่ได้จ่ายหรือคาดว่าจะจ่ายตัวนี้นะคะแล้วก็มาหักออกนะคะแล้วมีการที่ทำฎีกาเบิกจ่ายถอนคืนเงินรับไปไหมนะคะแล้วก็นำมาหักออกนะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่า ใครที่จะใช้ในปี65นะ ปี65ตอนนี้เราก็ต้องไปบวกกลับ เงินสะสมและเงินทุนสำรองสะสมที่เหลือจากการที่เราจ่ายไปในปี64นะคะตัวนี้ นะคะไปดูแต่ณ30 กันยาตัวนี้เราพิสูจน์ ของปี64ก่อนก็หักสำรองไปนะคะตัวนี้เราไม่หักแล้วเพราะเราได้ไปหักแล้วนะ ตอนสิ้นปีนะคะ แล้วก็ ไปบวกหาสมของพี่ปูก็มี ที่ รับเงินคืนข้ามปีตาม งบประมาณตกเป็นเงินสะสมตัวนี้ก็กรณีที่เขาจะ <coughs> เรียกเงิน <coughs> ส่งคืนเงินเหลือจ่ายพวกนี้มานะคะเราก็รับคืนมาแล้วก็บวกกลับเข้าไปสะสมนะคะ ทีนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะหน้า30กันยาเนาะก็พิสูจน์ว่าเพื่อให้ผู้อ่านไปใช้ได้ว่า ในปี65นะคะ30กันยายน64นี่แหละตัวเนี้ย จะใช้ในปี65ตอนนี้ได้18ล้าน นะคะเนาะเยอะอยู่ก่อนเนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่18ล้านนะคะณ30กันยายน64ที่สามารถนำไปจ่ายขาดในปี65ได้จริงก็คือ 18,516,997 บาท 16 สตางค์นะคะตัวนี้นะ30กันยาค่ะ ก็เราก็รายงานผู้บริหารไปแล้วก็ส่งไปให้กับ ท้องถิ่นจังหวัดตามระเบียบของเรานะคะ ที่ต้องรายงาน ยอดเงินสะสมเงินทุนสำรอง ในเดือน กันยากับเดือนมีนาคมนะคะใช่ไหมของทุกปีนะคะแล้วเราก็ไปรายงานประมาณแล้วก็ เงินสำรองสะสมก็เหมือนกันนะคะแล้วก็เอามาจากงบแสดงฐานะเมื่อกี้แหละนะคะ ยอดเมื่อกี้นะคะยอดตัวนี้ยอดเดียวกันนะคะมาพิสูจน์ เราก็มาพิสูจน์นะคะก็17ล้าน ถ้าเกิดว่ามีใครที่ จะจ่ายเงินทุนสำรองไปแล้วนะคะเราก็มาหักนะคะเหมือนกันวิธีการคิดของพี่ปูไม่มีนะคะก็ไม่หักแล้วก็คงเหลือเงินทุนสำรองนะคะที่สามารถใช้จ่ายได้อยู่ก็17ล้านก็คือเท่าเดิมนะคะส่วนใครที่ นะคะมีการก่อหนี้ไว้หรือว่า คาดว่าจะจ่ายก็หลักการเหมือนเดิมนะคะที่ไม่รวมตั้งหนี้นะคะก็มาหักออก แล้วก็เหลือว่า เงินทุนสำรองที่สามารถ จ่ายได้เท่าไหร่นะคะตัวนี้เนาะก็ไม่ยากนะคะก็ตามนี้เนาะค่ะ แล้วเราก็ไป พิ <coughs> จารณาเองนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะที่ได้ลงแจกไฟล์ไปนะคะก็เข้าใจแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นนะคะก็สวัสดีค่ะ